สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยลอยกระทงนะคะ หน่วยลอยกระทง แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ความเป็นมาหรือประวัติของวันลอยกระทงเด็กๆ ฟังเพลงก่อนนะคะ คุณครูมีเพลงลอยกระทงมาฝากเด็กๆค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Funny for Kids.
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพลงลอยกระทงสนุกไหมคะเด็กๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทงกันนะคะ วันลอยกระทงนะคะ ตรงขึ้นกับ 15 ข้ามเดือน 12 ของทุกปีนะคะ ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ลอยกระทงนะคะจัดขึ้นเพื่อขอขมาและขอพรพระแม่คงคาบูชาแม่น้ำพระแม่คงคานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูกระทงที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ กระทงที่ทำจากใบตอง ทำจากขนมปัง แล้วก็ทำจากอาหารปลานะคะ 3 อย่างนี้เป็นกระทงที่ทำแล้วรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆ เด็กๆล่ะคะ เคยทำกระทงช่วยผู้ปกครองทำกระทงอะไรกันบ้างเอ่ย ต่อไปนะคะก็เป็นกระทงที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือกระทงที่ทำจากอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะทำจากโฟมนะคะ เด็กๆโฟมที่มีขายตามท้องตลาดนะคะ เป็นกระทงที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆไม่ควรทำกระทงจากโฟมนะคะ ต่อไปเป็นวัสดุที่ใช้ทำกระทง ครูจะยกตัวอย่างการกระทำกระทงจากใบตองนะคะ ทำกระทงจากใบตองไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆ ก็จะมีไม้จิ้มฟันนะคะ หรือใช้หมุด อันเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วก็มีใบตองนะคะ นี่นะคะ ใบตอง แล้วก็ดอกดาวเรือง ธูปเทียนนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยนั่นเองค่ะ เด็กๆลองชวนผู้ปกครองทำดูนะคะ ต่อไปเป็นใบงานท้ายหน่วยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ระบายสีกระทงให้สวยงามนั่นเองนะคะ เด็กๆลองระบายดูนะคะ ส่วนใบงานใบที่2เด็กๆก็ดูนะคะว่ารูปไหนที่ใช้ทำเป็นวัสดุที่ใช้ทำกระทงนะคะ อย่างเช่นภาพแรกอะไรคะ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองใช้ทำกระทงไหมคะ ถ้าใช้นักเรียนก็ระบายสีดอกดาวเรือง ปลาใช้ทำกระทงไหมคะ ไม่ใช้ ไม่ใช้เด็กๆก็ไม่ต้องระบายสีนะคะ ระบายสีของที่ใช้ทำกระทงเท่านั้นนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ